ใครร่วงวะ
ที่อย่าล่วงด้วยวะ
เอ้า
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เฮ้ยไม่มีเข็มไม่มีเข็มไม่มีเข็ม
เดี๋ยวก็ตาย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
วิ่งขึ้นไปเลย
มา
เอา
อ้าววิ่งติดวิ่งติดโทษโทษโทษ
เปิดประตูแล้ววิ่งกลับเข้าข้างใน
<laughs> แค่เริ่มก็สวยแล้ว
On the other side of this door is either passed out drunk or deceased. We'll check it out. Stay on the radio.
เดี๋ยวนะเพิ่มเสียงเกมแป๊บ ไม่ได้ยินเสียงผีเลย
Alone.
อะไรอ่ะ อูตี้ ว่าง ไม่มีแล้วเกิน
เคลียร์
เฮ้ย ไวรัส
สวยพี่ได้15
ว้าว
Cabrón.
มาเล่น Extreme นี่ไม่เอาอะไรอะสนแต่เงิน
<laughs> แล้วเดี๋ยวนะทำไมไม่มีซอมบี้เลยข้างหน้า
มันไปจะอยู่ในห้องอะไรประเด็นนะ
อ๋อ
ถ้าไม่อยู่ข้างนอกมันจะอยู่ในห้องแทน มีเสียง Lurker นะระวัง นั่น
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ช่วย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 
โหเกือบตายเลยอะ ตามเพื่อนดีกว่า
มีอีกวะ
ทัดมารวมเร็ว
เพื่อนเล่น slasher กันทางอื่นให้เพื่อนกันทางนั้นไป
อุ้ย
ระเบิดเหรอ
ดูมันดัน
เรียบร้อย ระเบิด
เรียบร้อยจริงๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีลูกซองดับ เฮ้ยใช่ลูกซอง
เพลงมันแล้วเพลงมันแล้ว <laughs> กันในห้องไหม
ไม่เดี๋ยว หาสวิตช์
เจอแล้วหนึ่งงาน
มีเสียง มีเสียงผี
นี่ สวิตช์หนึ่ง
ข้างบนแน่เลย
ห้องเมื่อกี้หนึ่งอัน
เจอแล้วครบเลย
โอเค
มีบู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 
เดี๋ยววิ่งไปห้องข้างในให้
ใครโดนคุบใครโดน
พี่เปอร์
มี perk มี perk ไปไปไป
กลับ ออกได้แล้วออกได้แล้ว
ออกได้ละ ไป
ลูกซองเคลียร์ผีง่ายกว่า
เออเห็นด้วย
ยิงตัว ยิงตัวคือตายเลย
Shit, no move. I don't like it. Stevie, we're in some main room with tracks.
ใครมายืนซ้อนตัววะ
<laughs> กูเอง
เดี๋ยวก็ยิงไม่หรอก
อืม ผิดไปแล้ว แล้วก็
อ้าวไม่ตาย
Creeper neutralized.
ฆ่าสิ
เออ ปืน
SMG
นี่
โกโกวาโกโกวา
ปืนแจ่มๆเพียบเลย AK
Hazmat's done.
แฟล
เอออันนั้นเอาอันนั้นเอา
เอาไปเลย
ไอ้แดงแดงไอ้ปืนแดงแดงเนี่ยชอบ
ไม่เห็นแดง
นี่ไงแดงแล้ว
โอ้โหแดงจริง
มันบวกจอเกาะซอมบี้พิเศษอ่ะ
อ๋อแจ่มว่ะ
เก็บป้อม
เออเออเก็บของก่อน
ใครเก็บวะ ไอ้บอลนั่นเก็บ
มีอย่างเดียวเหรอ
เนี่ยน่าจะมีอันเดียวมี Barrett drop
เอออันเดียวจริงขอ
นี่
Barrett ขอเอาไว้ปั๊ม medkit
นี่ก็ นี่ก็ Barrett
เออ
Welcome home.
Vagabond เมาเลือดเลย
Hang on. I'll catch you up.
มี Barrett ข้างบนอีกอันนะครับ
จ้า
แล้วกล่องไปไหนอ่ะ มีกล่องเดียวเหรอ
กล่องเดียวอ่ะ
เกลือจังวะ
เกลือชิบหาย ตรงนู้นอาจจะ drop หลายกล่องก็ได้ เริ่มเลย
กดแล้วกดแล้วนะจ๊ะ
จ้า set up เสร็จแล้วใช่ไหม
They're coming.
Noise is gonna bring 'em.
นั่นแหละนั่นแหละ สวย
GTFO อ่ะ
ทำไมวะ
แม่งให้ใส่โค้ดเหมือนกูต้องมานั่งเขียนโปรแกรม
เออใช่ใช่ใช่
เหี้ย
<laughs> โคตรหาเฮีย
เห็น เห็นอนาคตเลย
<laughs> ปั่นจัดเลยตรงนั้นแม่ง
เอ่อ
ได้ medkit คือแล้ว
น่าจะ ทางมึงก่อนแน่เลย
เออเออ
ทางมึงทางมึงทางมึงเต็มเลยครับทางมึงเต็มเลย
โอเคโอเคโอเค
Please.
โอ้
L.
ออกไม่ทัน ทัดยิงไปทัดยิงไป
Help me! I owe you. Firing a stim shot!
ข้างหลังมานะ
รับทราบ
หลังมาเยอะเลย
อือฮึ
โดนระเบิดอยู่
I'm okay.
ฝั่งนี้เข้า
กันหลังอยู่กันหลังอยู่
ยิงตีนอยู่ เสียงบู นึกว่าเสียงบู
ไม่มีนะ
ฮะ ทำไมมีเลเซอร์วะ
เลเซอร์อะไรวะ
อ๋อ นึกว่ามันตั้งป้อม เห็นเลเซอร์
<laughs> ถ้าตั้งนี่ฮาอะไรนะ Let's go
มี Barrett อีกอะเอา Barrett ดีกว่าเนาะ
ไหนไหนไหน โอเค อีกกระบอกอะไร
ของมึงอันนั้น
เฮ้ยขอไปเลยได้ไหม
อะไรนั้น อ๋อ อีกอันเป็น อะไรวะข้างล่าง
โอเค
บาซูก้า
ตรงนู้นมันวิ่งยิงชาร์จนู้น
บาซูก้าบ้องพี่เบอร์มีแล้วอ๋อโอเค
ตรงไหนพี่
นู้นฝั่งนู้น
โอ้โห
โอ้โหแล้วเห็นได้ไงวะ
ไม่เดี๋ยว
We just sit here.
เราต้อง ไปฝั่งโน้นไง
Let's check out that big vent.
แล้วเห็นได้ไงวะ
เดี๋ยวพี่ขอไปเอาบ้องใหม่ พี่ขอไปเอาบ้องใหม่
ได้ได้ได้
บ้องนี้ยิงกันแล้ว
ห้องฝั่งล่าง ก็เดี๋ยวเราต้องไปอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
เออแต่ใคร mark ได้วะโอ้โหกูยอมเลยสัตว์
กด mark เล่นๆเนี่ยก็ติด
<laughs>
ใคร ping วะ
Need to shut down that fan.
Weirdest subway station I ever saw.
พี่แอร์ปิง
อ๋อปิงเยอะ
ไม่ใช่ ping อันนั้นพี่
<laughs>
ping ที่พื้น เออลืมเก็บกล่องเลยโอ้โห
เพียบ จัดการเลย โอ้ยเสียงหลง
Some kind of gas down here.
เก็บกันเลย
เสียงหลงเลย
That pipe should hold our weight.
<laughs>
ข้างหลัง หลังตามมา
We gotta shut him up.
เฮ้ย
Screamer ตรงไหนอะ
ไม่รู้
เวน หมดหมด reload เคลียร์
หนู
ขึ้นท่อ
เฮ้ย
หนูหนู
พี่เบอร์มีรีโลเวอร์
หนูหนู
หนู
เอาไม่รีโลเวอร์
ลูกโม่พี่
ไม่เอาไม่เอาแล้ว อ๋ออยู่ไหนวะ
อยู่นี่พี่อยู่ข้างผม
อ้าว <laughs> อยู่ไหนวะ ไม่เอาไม่เอาอยู่ไหนวะ
I think it's only clearing the top floor.
หนูอยู่ไหนวะ
นี่
อ๋อนู่นอยู่ตรง
อยู่ฝั่งขวามึง อะ
Next level's gotta be aired out before we drop down.
เอา บาเลตยิงได้นะนัดเดียวหายเลย
จริงเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างหลังพี่เปอร์ หลังมาหลังมา เออนัดเดียวหาย
เยี่ยโคตรเจ๋ง
Start checking workers for the key.
เอาเลิศเอาเลิศเลยหลังมาหลังมา
เออไอ้เหี้ยลืม
ไม่มันกดปุ่มแล้วไงพี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เออเดี๋ยวผมไปหาของ
เฮ้ยทำไมกูฟันได้เยอะขึ้นวะ
เพื่อนมันเล่น slasher ไงมันบอกฟันให้เพื่อน
อ๋อ อ๋อ
บอกฟันให้ทั้งทีม ได้สองทีมั้งรู้สึกโค่นมา
We gotta search bodies for the key.
พี่ตามเมโทรลิงอยู่นะ
ตามเลยพี่ตามเลย
ตามด้วยตามด้วยไปให้หมดเลย
ผมแยกได้ผมมีระเบิดควัน
Gotta be quiet here.
เอากูไปกับมึงไงทั้งนั้น
เอา
<laughs>
เอ
เอาทำไมมึงวิ่งกับที่
กูค้างอยู่
อ๋ออ๋อ
มาหายแล้วหายแล้ว
อยู่ๆวิ่งกับที่เฉย
อะไรวะ
หาในห้องเปล่า
มาห้อง ฮะ
หาดิ
ทำไมแหลกวะ
อ่ะเจอกันเฉย
แหลกอยู่แหลกอยู่ เฮ้ย โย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 
หลังเข้าหลังเข้า
มันแหลกอะไรตอนนี้
หยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อน
มึงเคลียร์ผีก่อน
Hang on. Good to go.
กูชุบเร็ว อ่ะเฮ้ย
Stuck here until we get the key.
เฮ้ย Lurker Lurker ทัดตายทัดตาย
มีคน
เก็บ Breaching Charge
กูยิงมึงแป๊บกูยิงมึงแป๊บ ยิงตูดยิงตูดยิงใครโอเค เก็บ แป๊บ
Breaching Charge
Got a doorbuster.
อยู่ไหนกันครับเหงาครับช่วยกูด้วยครับ
อยู่ที่ control อยู่ที่ control
ได้ครับ
No way to move until we get that key.
ไม่มีใครหากุญแจเดียว
ฝั่งนี้หายยังวะ ยังฝั่งนี้ยัง
โอเค ตามหลังอยู่ สวย
โอเคเจอแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลย
ตอนตัวละครบอกว่าลุกนี่มันเสียงดังเท่าไหร่
เออลูก
ยิ่งตอนไปสเปนนะลูก
<laughs> ตรงนี้จำได้เลยตรงที่พี่เปอร์ลากหัวคมคม
Are you serious? Damn it.
ลากหัวซอมบี้
ลากหัวผมแม่เออ
Level in the gas.
ดังโบ๊ะ เลยจำได้
We go together. Keep your medkits handy.
เออทัดเปิดประตูวิชิงชาร์จเลยไหม
ยังเอาไว้เปิดที่นู้นก็ได้
โอเค
ที่นู้นก็มีประตู
ได้ได้
หลังท็อปหลัง
เกือบตายสัส
เพื่อน เพื่อนไม่กันหลัง มันไปอยู่ โอ้โห
โอ้อยู่เป็นหนักเบานี่
เซฟจัด
หากุญแจไป
ต้องลงข้างล่างไหม
นี่ต้องลงไปหาข้างล่าง
เฮ้ยกูต้องการอุปกรณ์อ่ะ
มาร์คศพไปเสีย อ๋อเพื่อนไปหาแล้วนี่หว่า
อีควิปเมนต์อยู่ข้างบนนู้นไงพี่เปิดมาร์กไว้อะ
Angel!
พี่เปิดลองประตูข้างหลังไว้ด้วย
ไม่มีเข็มบูทอ่ะจะฉีดให้มันหน่อย
นั่นแหละ ตัวนั้นแหละมันจะออกมา
โอเค
ข้างล่างมาจากข้างล่าง ข้างหลังพี่เปิดข้างหลัง เพื่อนเคลียร์บันไดอยู่
เคลียร์
Look! Over here!
ข้างหลังบันไดขึ้นมาตัวหนึ่ง
คุ้มกันหน่อย
ได้พี่อยู่ไหนวะ
พี่ลงไปเอากุญแจ
โอเค
มีตัวโดดลงมาหาพี่สองสามตัว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สวยสวย
ขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาเลย ผมจะเกิด แล้วโอ้ย
โอ้ยล่วง แม่งมึงเกิดกูล่วงเลย ฟันไม่ทันมัน
ไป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 
ลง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 
ลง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 
Right there. Head into the red tunnel.
เข้าเข้าเข้า
พี่น้องมาพี่น้องมา แล้วไม่มีระเบิดควันเล่นแล้วชิบหายแล้ว
<laughs>
ต้องวิ่งยาวอ่ะ
Thank you.
เออ
ชาร์จแบบ ชาร์จ stamina นะ
ได้
อุ้ยอย่าแหลก ดิ
Looks like up from here.
ฮัลโหล
วิ่ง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 
โหลดผี
โหลดผีเฉย
We've got a man down.
เฮ้ยใครล่วงวะ
นี่อย่าล่วงล่วงด้วยว่ะ
เอ้า
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เฮ้ยไม่มีเข็มไม่มีเข็มไม่มีเข็ม
เดี๋ยวก็ตาย
Reloading.
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
วิ่งขึ้นไปเลย
ถ้าติดก็ฟันให้วงมันกระจายออกอะแล้วก็วิ่งต่อ
เรียบร้อย เฮ้ยมีเลื่อยนี่หว่า
จะเสียดาย
วิ่งขึ้นไปเลย
ทำไม
เสียดายก็แต่พิธีชาติหล่น
เออ ทุลักทุเลจังวะรอบนี้
กับไวรัส1 ขวด
เออของดีทั้งนั้นเลยนี่มันเก็บไวรัสมาแล้วนี่
ไม่พี่เปอร์ขวดหนึ่งมันเก็บไปขวดหนึ่ง
อ๋อ โอ้โอ้ โอ้ไม่มีมันไม่ผ่าน
Check for good.
Battle Rifle
เฮ้ยพี่เปอร์พี่เปอร์
ขอ
ลุย
Med kit right here.
เฮ้ย medkit medkit heal พี่เปอร์แล้วกัน
ชอบ เลือก
Looks like you could use some help.
เอาไปเลย
ดูพี่เปอร์ไปกูแหลก
Head straight ahead. Probably connected to the hub.
Reload
I might have put a bullet in his head about
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
Go medkit medkit
เก็บเลยเก็บเลย งานเดียว
คอยฮิวนะ
ค่อย
Keep the noise down.
ดูพิชิงชาร์จ โอ้มีเว้ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
มี2 อันเลย
double อัน
ตรงโน้นอีกอันเอ้ยแต่ว่ามันมีประตูเดียวให้เปิดนะ
ไหน
ตรงอันที่หล่นนะพี่
ไม่ใช่นี่ที่พี่เปอร์เจอตอนอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋ออ๋อ
Hit the door switch.
อ๋อเออว่ะ
ระวังไปทางที่เรามาด้วยนะ
เปิดประตูเลย
กำลังไป เปิดแล้วครับ
คาบายเอาเลยคาบาย เฮ้ย
โอ้โหเต็มหัวเลยเต็มหัวเลย
เยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟันเอาฟันเอา
The screamer's calling in more.
มาทัดได้เวลาแล้ว
Hang on.
ระเบิดระเบิด ฮ่ามองไม่เห็นมองไม่เห็น
อ้วกอ้วกอ้วก
Take them down the infected.
อ้วกตาย บูบู
บูตายบูตาย
สวย เจอบิชชิงใช่กันยัง
พี่เปอร์เคมอ
Anything to slow 'em down.
มิชชั่นชาร์จเพื่อนมันเก็บแล้วแต่ว่ามันไม่มีประตูให้เปิด
เต็มเต็มเต็มเอา
โอเค
โอเคโอเค
ใครจะเก็บอุควิปเมนต์ไหมถ้าไม่เก็บผมจะเก็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตรงนี้ดีกว่า
โอ้โหเกลือมากอง
No noise.
อยากใช้เลื่อยเหมือนกัน
กองยังเกลือเลย ให้เพื่อนได้เลย
โอเค
เพื่อนมันเป็น slasher มันคุ้มกว่า
อ๋อได้ได้ได้
มันได้เกรดเรื่อยเพิ่ม ข้างบนมีลูกซองกระบอกหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยลืมเก็บกระสุน
อ้าวอ้าว ยังไง
เดี๋ยวลืมเติมลูก เฮ้ยแต่มี
<laughs>
AK ว่ะใช้ AK ดีกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งลืมใส่ลูก
ได้ med kit แล้วได้ med kit แล้ว
พี่เบา พี่เบาแคปกดจังอะพี่เบา
เออ
รีบรีบ
มันกันฝั่งเดียวใช่ไหมนี่
ก็ได้ ใช่ใช่ใช่
สวย
เดี๋ยวไปอยู่กับเพื่อนข้างบนดีกว่า
โอเค โอเค
ระวังฝั่งมึงนะ
มันจะมาจากข้างหลังไหม
มาจากทางร้านแล้วก็อุโมงค์ก็มา
มา
ว้าว
อุโมงค์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Reload ซ้ายเคลียร์ Booster ฝั่งขวา
ขวากำลังมานะ
โอเค รับทราบ ขึ้น turret แล้ว ขึ้น turret แล้ว
มันยิงไม่ มันยิงไอ้นั้นไม่ได้นะครับ
มันก้มไม่ได้ไอ้เคียเอ้ย
กำลังช่วยยิงจากข้างบน
สวย อุ้ยอุ้ยใกล้ไป ใกล้ไป
ใช้Barrett เคียว
ใช้ไปแล้ว ใช้ไปแล้ว
ซ้ายซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้น ผีหลุดขึ้นมา บูข้างหลังท็อป
ขวาหมด ขวาหมด
เฮ้ยรอดว่ะ
เอ้า
อุ้ยยิงโดน
<laughs> เมื่อกี้มีขวา
ใครยิงอ่ะ ใครยิงอ่ะ
เฮ้ย ผ่าน เย็ดเกโอ้
ใครยิงเมื่อกี้ใครยิง
I'm yours.